นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
ใช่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 
เดอะบันนาลี
ร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวทางกองขอเก็บคอนเทนต์สักครู่เดียวนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ
เกรซอยากให้พูดถึงความประสบความสำเร็จวันนี้เป็นยังไงบ้างมองกลางลูก
ดีใจค่ะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าหนูก็เต็มที่มาก
เข้มมองกลางลูก
ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ แล้วก็การแข่งขันที่ผ่านมาตั้งแต่เก็บตัว แล้วก็ตั้งแต่ก่อนเก็บตัว ตั้งแต่เริ่มการเตรียมตัวเลยจนถึงตอนนี้ก็คือเต็มที่มาก ๆ เลยค่ะ
ความรู้สึกมันโล่งไหมครับเพราะว่าตอนนี้เรามาแบบว่าแรงแล้วก็แบบสีแดงแรงฤทธิ์เลยสำหรับวันนี้เมื่อมาพิชิตมงครับ
อืม
โล่งค่ะ แต่ก็ยังไม่สุด เพราะว่าเรายังต้องไปแกรนด์ใหญ่อยู่
เกรซคิดว่าในการแข่งขันครั้งนี้เราคือตัวเต็งตั้งแต่แรกไหม
อืม เพราะหลายคนบอกว่าเรานอนมาตั้งแต่เรากรอกใบสมัคร
หนูไม่ใช้คำว่านอนนะคะ เพราะว่าหนูก็เหนื่อยอยู่ <laughs>
อ่าเออเออเออ
เหนื่อยอยู่ใช่ไหมสำหรับมิสแกรนด์
อ่า
เหนื่อยค่ะ เพราะว่าหนูมองว่าที่ตั้งแต่หนูลงสระบุรีมา
สระบุรี
อืม
ค่ะ ทุกคนพยายามเท่ากันหมดเลยค่ะหนูเลยไม่ใช้คำว่านอนมงมาเลยค่ะ
อืมอืม อ่า
ยากแค่ไหนสำหรับมงกุฎนี้กว่าจะได้มา
โอ้โฮ ยาก ยากมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าแม่มอก็คือมีภารกิจให้ทำตลอดเลยค่ะ
อืมอย่างแม่มาบอกว่าตอนแรกเราดูเหมือนไม่กระหายมงแต่พอเข้า mission ปุ๊บก็คืออยากได้มง
จริง ๆ คือหนูอยากได้มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อืม
อืมมันยากไหมกับภารกิจแต่ละภารกิจแต่ละ mission เนี่ย
ยากค่ะ แต่ละโจทย์ค่อนข้างยากมาก ๆ เลยค่ะ ก็พยายามตีโจทย์ แล้วก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่ในทุก ๆ แคมเพนเลยค่ะ
อะไรคือความยากที่สุดสำหรับการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี
อืม
ตัวหนูเองเนี่ยแหละค่ะ
เพราะ
อืม
คือหนูรู้สึกว่าการแข่งกับตัวเองให้มันเก่งขึ้นเนี่ยแหละค่ะคือความยาก
อืมอืม
หนูอยากเก่งขึ้นเรื่อย ๆ โดยที่เราไม่อยากให้มันเป็นน้ำที่แบบเต็มแก้ว
อืม
อยากเก่งไปเรื่อย ๆ แล้วก็ไม่อยากหยุดพัฒนาตัวเอง
จริงๆทั้ง
อืม
25 คนที่เข้ารอบมาด้วยกันทั้งหมด ใครน่ากลัวที่สุดสำหรับเรา
สำหรับหนูถ้าเรื่อง performance หนูคิดว่าเป็นพี่ไอรินค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของตอบคำถามเนี่ยค่ะ ก็จะมีพี่น้ำฝนกับพี่ฟ้า เพราะว่าพี่ฟ้ากับพี่น้ำฝนก็คือพูดเก่งมาก ๆใช่ค่ะ
อืม อืม
เกรซว่าอะไรที่เกรซต้องเพิ่มหลังจากนี้เพื่อประกวด MG Miss Grand Thailand เวทีใหญ่
เวทีใหญ่
ก็เพิ่มความแข็งแรงในเรื่องของการตอบคำถาม แล้วก็เรื่องของการเดินค่ะ
ตอนนี้การตอบคำถามหนูก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ดีเพราะว่ารอบห้องดำหนูบอกว่าหนูจะตอบคำถามให้มันดีกว่าเดิมแล้ววันนี้หนูก็ทำได้แล้วก็มงก็ลงที่หัวหนูรู้สึกยังไงบ้างอะ
อืม อืม อืม
ดีใจค่ะที่อย่างน้อยวันนี้หนูก็ทำออกมาได้ตามที่หนูต้องการเลย ก็คาดหวังกับตัวเองไว้สูงเหมือนกัน ก็ออกมาได้ตามที่ตัวเองคาดหวังเลยค่ะดีใจมาก
อืมถ้าพี่ถามว่าทำไมวันนี้ทำอะไรที่ทำให้เราสมมงเราอยากจะตอบว่าอะไร
ๆ อะไรนะคะ
อะไรที่ทำให้เราสมมงวันนี้
อะไรที่ทำให้เราสมมง
โอ้ ความพยายามเลยค่ะ แล้วก็ความสามารถล้วน ๆ เลยค่ะ
วันนี้ได้จับมือกับพี่ไอรินคนที่
อืม
ค่ะ
เป็นโปรแมนที่เรากลัวด้วยเป็นยังไงบ้างครับณวินาทีนั้นได้พูดคุยอะไรกันไหม
ก็มีคุยกันค่ะ ตอนนั้นก็คุยกับพี่ไอรินว่าแบบว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้หนูไม่ได้แล้วเป็นพี่ไอรินได้หนูก็ดีใจนะ ต่อให้แบบว่าวันนี้จะเป็นพี่ไอรินได้ หนูก็พร้อม support พี่ไอรินเสมอเลยค่ะ
อืม สมมติถ้าไอรีนไปลงจังหวัด อื่นๆแล้วเขาเ
ค่ะ
เออ
ป็นคู่แข่งเราในกองประกวดใหญ่ เราจะทำยังไง
ยินดีค่ะ ยินดีแบบว่าเจอกันได้เลยค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ เป็นพี่น้องกันได้อยู่ค่ะ เพราะว่าหนูก็ยังคุยกับพี่ไอรินอยู่เลยว่า รีบตามไปแกรนด์ใหญ่ด้วยกันนะใช่ค่ะ
เออ แสดงว่าบนตอนจับวินาทีจับมือก็คือคุยอะไรกันหรือเปล่า
ก็คุยค่ะ ก็บอกว่าสู้ๆนะ ใครจะได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทั้งคู่เต็มที่มากๆ
อืม
เอาไว้เจอกันในแกรนด์ใหญ่
เออ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าหนูรัดไปต่ออะหนูโอเคไหม
โอเคค่ะพี่หนูรัตน์น่ารักมาก
เออ เออ
หนูคุยกับพี่หนูรัตน์ตลอดทั้งกองเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมแต่แกรู้สึกยังไงบ้างกับ
ได้มงแล้วอยากทำอะไร
ที่บอสพูดถึงเราตลอดเวลายกตัวอย่างว่า
โอ้
เออเวลา
เออ
เออใช
ไลฟ์อ่ะพูดถึง
่
ดีใจ
ทุกวันเลย
ค่ะดีใจมากๆ เพราะว่าหนูก็พยายามโชว์ศักยภาพให้บอสเห็นตลอดเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่บอสเห็นในศักยภาพของหนูค่ะ
อืม อ่ะแล้วถ้าไปเวทีใหญ่แล้วจะต้องเป็น boss choice ของเขาเราสามารถพิชิตใจเขาได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ หนูก็จะพยายามพัฒนาตัวเองจนบอสเลือกหนูแน่นอน
อืม
ได้มงของสระบุรีแล้วอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม
อะไรนะคะ
ได้มงแล้วอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม
ตอนนี้เหรอคะ หมายถึงว่าอยากทำอะไรให้สระบุรีใช่ไหมคะ
ได้
หนูอยากโปรโมทจังหวัดสระบุรีก่อนเลยค่ะเป็นอันดับแรก
อืม
เพราะว่าจริงๆ หนูชอบเที่ยวสระบุรีมากๆเลยค่ะ อยากให้คนมาเที่ยวที่สระบุรีเยอะๆ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ
อ่ะ
อืม
ในคืนนี้เป็นคืนของเกรซแล้วโอกาสเกรซมาแล้ว แนะนำตัวเองให้กับ
ฝากเนื้อฝากตัว
แฟนๆนางงาม ฝากเนื้อฝากตัวว่าเกรซ เป็นใครทำอะไร และกำลังจะทำอะไรหลังจากนี้
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ เกรซนะคะ ฐิตารี พงษ์ธรสาธรค่ะ มิสแกรนด์สระบุรี 2025 นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ได้ข่าวว่าเกรซเคยทำอาสาสมัครอาสา
อาสากู้ภัย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
กู้ภัย
เคยเป็นอาสา
แล้วตอนนี้ เป็นอันนี้คือไปทำมาได้ยังไงหรือว่า
ทางคุณพ่อกับคุณแม่เป็นมาก่อนค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กเลย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คือจับ
ค่ะ
พาไปทำพาไปฝึกค่ะพาไป
แล้วหนู
เออ
อบรม
ไม่กลัวเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่เด็กก็ชินค่ะ
งานที่เราได้เจอได้ทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยผู้ประสบเหตุค่ะ บาดเจ็บหรือว่ามีส่งผู้เสียชีวิต
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงก่อนเข้ากองประกวดก็ยังทำอยู่
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความรู้อยู่ค่ะ
เออแสดงว่าหลังจากนี้เผื่อจะแบบว่า น้องเกรซจิตอาสาก็ได้
ได้ค่ะ
เอออยากจะบอกอะไรแฟนนางงามบ้างหลังจากวันนี้บ้าง
ก็หลังจากนี้นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของหนูไปเรื่อยๆ แล้วก็ติดตามการเติบโตของหนูไปเรื่อยๆนะคะ หนูจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตามที่แม่ๆแนะนำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอเคครับผม
คุณคร
โอเคนะเกัรซ
บ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
อ่ะเก